สวัสดีครับพ่อเรื่องครับผม
ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี มินทุกท่านทุกคน
บ่ไปไสล่ะนั่งอยู่ใน
โอ้ยอยู่อาสมนี่ละมองมันถือเลขนี่ละ
หมองนี้ละ
ในอาสม
เออ
นั่นเด้อจักหน่อยไปเฮ็ดแพไว้กลางสาหั่นเด้อ
โอ้
ฮึฮึสิเอาอีแตกลงรถ
ตะเลืองแพกลางสาบัดนี้
เอาอีแตกลงรถเพียงเอาถังมาใส่จักสี่อัน
เอาลงไปเบิดโลดติ
เออ
โอ้คือปูปูแพ้กลางนี่ไปแล้ว
เออไปแล้ว
เออ
ไปแล้วบัดนี้นำหาตัวว่าพ่อแล้ว
บัดนี้ตะเลืองแพกลางน้ำบัดนี้
เออ
แต่ที่รอสิ แต่หายไปไส
เอา
อืม
แต่ว่าเพิ่งจะเข้ามาหามือมือว่านนี่ที่มาหาพอเรื่องนะ
บ่
มือนี้ก็ได้เข้ามาอีกแล้ว
อืม
ได้เข้ามาตัวเมื่อคืนว่าฝันดีโทรตาม มันก็ว่าฝันคักฝันแหน่แท้
ฝันสู้มือ
ตูดนสสามใส่รถว่าซั่นบางหนึ่งหั่นว่า
โอ้ยเอาไปตุ๊บเลยนะตอนสามนี่
แม่น
เอาไป จัดการมาเลยสิแปลเป็นสินทรัพย์ออกมาดึกมันเลยว่าซั่น
โอ้โอ้ยเอาเอารถซะก่อนซะไป
อา
อย่าพาเอานอสสามต่อมันสิมีหม่องอยู่
รถจั่งใดคันสิเอารถไปก็รถห้างเขาบ่ซื้อหั่นเด้
แซมซ่า
อื้อ
เอา
รถได้ยู่บาดสิไปว่าแม่นเครื่องบินอัน
อืม อืม
เขมรไว้
อืม
ครับแต่ว่าพูดถึงแนวทางของพ่อเรืองภูมิกกโพงวดนี้นี่ผมมองว่ามันอยากแปลกๆจังหน่อยอยู่เด้
แปลกจั่งใด
แปลกตัวต่องวดมาฟันสี่ศูนย์ห้าเน้นอยู่หันละเน้นแล้วเน้นอีกพอมาฮอด้โค้งสุดท้าย
โอ อืม
มาเขียนให้ละศูนย์หนึ่งสาม
เนี่ยเริ่มแว่ออกจะเรื่อยแล้ว
แต่ว่าเราก็ยังมั่นใจ สี่ศูนย์ห้าอยู่คือเก่า
โอ้ยังเน้นสี่ศูนย์ห้าอันอันหนึ่งศูนย์อ่าอิหยังก็หนึ่งศูนย์สามบ่
ครับ ศูนย์หนึ่งสาม
ศูนย์หนึ่งสาม
ครับ
อ๋อเออมาถ่ายอยู่แม่นแม่นแม่นศูนย์หนึ่งสาม
งาน
ครับแต่ว่าก็ยังเน้นยังย้ำอยู่ที่สี่ศูนย์ห้าเหมือนเดิม
สี่ศูนย์ห้าตัวเก่า
แม่น เลขมั่นใจอยู่หั่น เลขบ่มั่นใจอยู่ศูนย์หนึ่งสาม
อยู่หัน ศูนย์หนึ่งสามไม่เขียนใส่กระดาษให้
ครับคิดว่าขันมาอาจสิมาล่างมาสั้นอันนี้คือความคิดของคนเรื่องเด้แต่บาทนี้มือขึ้นนี่ดิคือมาคักมาแน่แถบาทนี้
อืม อืม
แต่แต่มันสิเป็นอันตัวตัวไม่เขียนให้ศูนย์หนึ่งสามน่ะ ตัวฝันเมื่อคืน
อืมอืม
เพราะว่าฝันเมื่อคืนนี่ฝันพระเจ้าอยู่หัวมหานี่รัชกาลที่เก้า
โอ
ราช้การที่เก้าจังไดสิเป็นศูนย์หนึ่งสาม
เอาการ
รายการที่สิบ รายการที่เก้า
การเงินเหรียญบาทสองเหรียญนั่นเนี่ย
เอาเอาเว้าโดยละเอียดเบิ่งดูเอา
ฝันเพิ่นเอาเงินบาทสองเหรียญมาให้เหรียญหนึ่งเก่าซุ่มรุ่นใหญ่น่ะ
อือ
รุ่นเท่านี้
ครับ
อือ
มีขุดอยู่ข้างหลังเนี่ยเหรียญนี่
อา ตาคุดเหรียญตาคุด
ตาคุด
ครับ
เหรียญน้อยนี่คือคู่มือนี่ใส่น้อยๆนะ
อ๋
นะ
เก่ามาอีกเหรียญหนึ่งก็มีคุดอยู่หลังคือกันว่าท่าน
อ
ซึ่งล้วนแล้วก็เป็นเหรียญบาทคือเก่าเหรียญบาท
เหรียญบาทคือเก่า
แม่นบ่เป็นเหรียญบาท
แม่น เหรียญบาทเมื่อทั้งสองเหรียญ
อืม
เหรียญหนึ่งใหญ่เหรียญหนึ่งน้อย
อืม
เหรียญใหญ่อันตาพุ่นอะ เศร้ากว่าปีขึ้นหลังแล้ว
เดี๋ยวสิเป็นหนึ่งศูนย์สามได้จั่งใดบัดนี้
เออเอาบ่ได้ว่างท่านตี ตีเป็นอันศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่ง
เออเพราะว่าอันเงินเหรียญ
ศูนย์หนึ่ง
เออ
เนี่ยม้วนมังกร
สองเหรียญเด้
สองเหรียญก็
สอง
สองศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่งบ่
เอาใส่ เอาใส่อยู่บ่สอง
สองเหรียญไหม
โอ้ยก็สองเหรียญเนาะ
อืมเอา
อื
หนึ่งศูนย์กับสองศูนย์บ่
มอย่าลืมดิ
สองศูนย์หนึ่งจักสิเอาสามมาแต่ไส
เพิ่นเป็นน้ำเก่าอยู่ดิ
เก้าเด้
แม่นเก้าเออก็เก้าก็ได้
นะครับ ในหลวงรัชกาลที่เก้าเด้
เก้าศูนย์หนึ่ง
เก้าหนึ่งศูนย์สมบ่
คันเห็นเพิ่นนี่ต้อง
จักแล้ว
ไม่ยังไง
เก้าเลย
เงินเงินสองนี่
เงินสองบาทเด้
ฮะ
เงิน
ท่านว่าเอาเก้าเก้าศูนย์สอง
แมนคือนี่
เก้าศูนย์สอง
ผู้ใดผู้
เออ
เงินเหรียญบาทกลม
สองศูนย์เก้า
มันโกบเนี่ยสองอันเนี่ย
ๆอ่าเหรียญบาทหนึ่งเนี่ยคือบ่ตีใส่มัน
ก็จังว่าสิเฮ็ดจั่งใดซั่น
ฮะ
เก้าศูนย์หนึ่ง
มามาลุกมาข่อยสิฝันแทนดอกกันว่าจั่งซั้นเห็นไหม
<laughs>
โอ้ยจะมันตีบ่ได้ใจคักซะ
เออ
จังว่า
อืม
เงินผู้เอาให้ก็แม่นพระเจ้าอยู่หัวเฮา
อืม
ครับ
รายละเอียดก็คือว่าเหรียญใหญ่ก็มีกาคุดเหรียญน้อยก็มีกาคุดด้วยอยู่ทางหลัง
อืม โอ้
คุดที่ตีหยังซั่น
บ่บ่ตีคุดแล้วเนาะตีเอา
บ่
บ่ตีคุดบ่ตีคุด
ง่ายๆโลดไป ใครผมตีผมบ่ตียาก
ตีตีเพิ่นเป็นเก้าตีเพิ่นเป็นเก้า
อืม
ยืนแล้วยืนเก้าไว้แล้ว
เอาเย็นเก้า
ครับยืนแล้วเก้า
เย็น
เงิน
เงินกะ
ศูนย์กลมๆมันมีสองเหรียญดิ
หนึ่งซะหนึ่งเก้าซะ มันมีสองเหรียญกะยามันเป็นเหรียญละบาท
ถ้าถ้าบ่เอา
เอาเอาตีเป็นสองหางเอาสิตีเป็นสองหาง
เอะ ถ้าถ้าบ่เอาเก้าศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์สองเอา
เออจั่งซั้นมีเหตุผล
มีบ่
แม่น
แม่น
คือ
อ่า
คือ
นะครับ แล้วแต่ผู้สิมักเก้าศูนย์หนึ่งคือสิเก้าศูนย์สอง
แม่น
อืม
ผู้สิไดมักสองศูนย์เก้าก็ว่ากันไป
เออ
อืม มันก็ตัวเก่ากันนะแต่มันก็
แต่อย่าลืมนะเลขประจำตัวในหลวงเนี่ย
ตัวใดดอกบัด
ศูนย์ห้าเถอะดิ
แม่นบ่
ก็ศูนย์ห้าแล้วเนาะ
คือเลขเข้าถือเราเพิ่นมาให้โชค
ก็นั่นละนี่ละอีกอันนึงสิต้องมองนี่
สี่ศูนย์ห้านะ
บ่
สี่ศูนย์ห้านะ
ในหลวงรัชกาลที่เก้านี่
เอ อ
ห้าธันวาดิศูนย์ห้าดิ
ศูนย์ห้าแม่นบ่
แมน
โอ้เลขประจำไอ้พระองค์เพิ่นน่ะ
แมนครับ สามารถย่ำศูนย์ห้าห้าศูนย์ก็ว่าได้คือกัน
แม่นอันนี้ก็
อืม
ครับ
บ่อันทีมนี่ศูนย์ห้าห้าศูนย์หนักคือเก่า
อืม
ครับ
ห่วย
เอาอีหลี
คือคือ สิสิไปทางยังสั้นล่ะ
เพราะว่าเพิ่นเอาเงินมาให้เพิ่นให้โชคเฮาเด้
เอาจั่งซี้สรุปว่าสิให้เขียนตัวใดบัดเอา
เก้าศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์สองเห็นปะ
เก้าศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์สอง
เอาจั่งใด เอาส่ำนี้บ่
ครับแต่ว่าผมสิเขียนเป็นสองศูนย์เก้า <laughs> กับหนึ่งศูนย์เก้า
เก้าสองหนึ่งบ่จั่งใด
นี่เด้เขียนแล้ว
เก้า
อ๋อ
ฮะเอาซั่นบ่
พี่วันเลขทะเบียนรถเลขกุญแจ
โอ้ยบาดนี้
เต็มหน้า
แต่ว่าแต่เรื่องกันยังเน้นไม่เจียวก็
เออ
เน้นศูนย์
เอา
เอาๆ
ห้าคือเก่า
เอาให้เพิ่นเบิ่งผู้ใดมักก็ซื้อ
เนาะ
เพราะว่าเลขนี่ก็เอาสี่ศูนย์ห้าตัวเก่า
อืม
ครับ
อืม
เน้นตัวเก่าเอ้ยบ่มีเปลี่ยนแปลงเพราะว่ามีแต่คนเอาของเอาหยังมาให้จังซี่นะ
อืม
อ๋อ
อืมอืมอืมเอา
ฝัน
คือให้ว่าตามความฝันที่ได้เนื้อได้ไปค้นเอาข้าวเปลือก
เลขกุญแจ
อืม
อ่าได้เอาข้าวเปลือกนั้นไปนึ่งมากินแล้ว
อืม
อ่า
อืม
อันนั้นคือ เน้นไปที่ศูนย์ห้าห้าศูนย์ฟันไป
อืม
ศูนย์ห้าห้าศูนย์แม่นฟันตัวเดียวเนื้อก็เขาเอามาให้เต็มเฮียนอยู่เนื้อก็
ที่ศูนย์ห้าห้าศูนย์ เห็นบ่
อืม
นะครับ
แม่นแล้วบาดนี้
เออ
หาข้าวบักพริกข้าวคั่วไว้บ่
มีอยู่
อืม
อืม <laughs> อยากจุบ่
อืมอ้าวบาดนี้ก็ เอาไปถือพอเรื่องบาดนี้
เอา
นี่แหละเรียกอืม
เอาไปโชว์
นะครับตี
อ๋อซูมเข้าไปบัดนี้
ตีเอาตามตามเอ่อมักไผมักมันโหลดต่อไป
อืม
แม่นแต่เลขก็ย้ำตัวเก่าคือสี่ศูนย์ห้าก็ศูนย์สี่ศูนย์ห้า
อืม
ห้าสี่
อืม
ครับ
ยังเหมือนเดิม
ฟันฟันตัวไหนฟันตัวนั้นนะครับ
กลับเอา ฟันตัวไหนฟันตัวนั้นบ่มีเปลี่ยนแปลงตัวนี้ฝันซื่อ
อืม
อัน
ๆหรือมือแรงเพิ่นสิมาย้ำอีกก็จังว่ากัน เพราะว่าวันศีลพร้อม
บ่
แม่น
ห่วย
อ่าแมนตัวเหรอวันนี้วันพระตัว
มื้อมื้อแรงมันกุ
เออ
บ่อ๋อ
วันนี้วันพระครับแมนแมน
แม่น อันนั้น
เอากระดาษ
นะครับ
เดี๋ยวก็
มาหยิบต่อออกมาก็สิมายำ
บ่
มันเต็มกระดาษเลย
เอาบัดถ้าเพิ่นมาบอกโกเก่าก็มันได้ย้ำตัว
เออ
อัดเอาโลดเด้อ
มีบ่ลูกสเตปเปิลน่ะมายิง
เออ <laughs> ยิ่งกระดาษที่
หยิบต่อออกมาหั่น
<laughs>
เอา
มันก็จั่งซั้นบัดถ้าเพิ่นมาย้ำอีกเพิ่นมาให้โชคดีเมื่อคืนนี่บ่แม่นว่าเพิ่นมาให้เลขเดะ
อืม
แม่น
เงินเหรียญบาทสองเหรียญ
ใช่แล้ว
เจ้าอยู่หัวเราซ้ำเนาะมาให้
ครับ
อืม
ถ้าตอนเห็นเพิ่นนี่ก็ถือว่าเป็นดีแล้ว
ผู้ใดสิฝันเห็นเพิ่นเดี๋ยวนี้
โชคโชคดีเลยเด้ฝันเห็นในหลวงรอบเก่านี่
อ๋อ โชคดีโชคดี
อืม
แม่น
เป็นมงคลชีวิตคันฝันเห็นเพิ่นน่ะ
เห็นบ่ เลขเข้าเขาเขาอั่นรอสิบเข้ามาโกโก้งวดเลขเขาเขานำๆน่ะ
อืมอืมอืม
แม่นหนูก็ฝันแต่เรื่องก็ฝันน่ะ
อืม
เออ
เนาะ
อืม
เสด็จลงมาน่ะอันเนี่ย
อืม
อันนี้รอเก่าเฮานี่บาทนี่มาหา
อ่า
เออ
นี่นะครับล่าสุดนี่แต่มือแรกนี่เผยสิมากับบ่ฮู้คือกัน
อืม
แม่น
นะครับ
เจ้าที่แน่ๆหาสเตปเปิลมายิงต่อออกมาอีก
ต่อกระดาษบ่
เออต่อกระดาษออกมาอีก
เอาแต่ผู้สิเอาแต่เลขให้อัน
อืม
ซุ่มเซิงนี่ล่ะ
ครับ
ซุ่มรุมนี่ความฝันให้เบิ่งเขาพิจารณา
ครับ
อืม
สำหรับฟันสุดท้ายเนาะก็แล้วแต่ผู้มักนะครับสี่เก้าศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์สองหรือจะเป็นหนึ่งศูนย์เก้าหรือจะเป็นสองศูนย์เก้าอัน
อืม
อืม
นี้ก็แล้วแต่ความคิดเห็นไผมันเถาะมักไผมักมันเอาโลด
อืม เอาสรุปสั้นๆ
ครับ
สรุปสั้นๆคือเพราะเรื่องนี่ฝันว่าอ่าในหลวงของเฮานี่รัชกาลที่เก้านี่เนาะเพิ่นเอาเหรียญบาทมาให้สองเหรียญ
เออจักสิตีจั่งใดแต่พอเรื่องก็ตีจั่งใดบ่เป็น
จักสิตีจั่งใดตีเอาโลด
ครับ
ตีเอา
อืม
อันนี้เว้าให้ เอฟ ซี ฟัง ผู้ตีเก่งก็ถูก
เออ
อืม
เหรียญแม่นเหรียญกาคุดเหรียญกาคุดมันมีพศอยู่เด้ออยู่หั่น
มีนั่นตัวพันบ่ได้เบิ่งพศซะ
อืม
ที่แน่ๆอยู่ข้างหน้านี่ต้องสองหาละพ่อ
อืม
แม่น
สอ
สองห้าแม่น
ครับ
สองห้านั่นล่ะ
สองห้า
อืมเอาตอนตัวเนาะชัดเจนแล้วตัวเนาะ
ครับชัดเจนชัดเจนแล้ว
บัดนี้เนาะ บ่เรื่องเนาะ
ครับ เอาแต่ย้ำมันสี่ศูนย์ห้าคือเก่าหั่นละ
อืม
ครับ
เลขน่ะ
ตัวเน้นตัวย้ำก็ยังเป็นสี่ศูนย์ห้าเด้อครับผม
แม่น
อืม
อัดเอารถทางเอารถบ่
เออโยนเอารถตูดใส่เนาะ <laughs> สาม
อืม
เอา
บ่ออกตัวนี้ก็ให้มันออกตัวใหม่หั่นตัวติ
อืม บุญพารวยเอารถไปเข้าเลยเว้ย
เอาไปแน่น